พบข้อมูล LG V70 ใช้ชิป SNAPDRAGON 888 ซึ่งอาจเป็นสมาร์ทโฟนรุ่นสุดท้ายของทาง LG ที่จะเปิดตัว พบข้อมูล LG V70 ใช้ชิป SNAPDRAGON 888 ซึ่งอาจเป็นสมาร์ทโฟนรุ่นสุดท้ายของทาง LG ที่จะเปิดตัว เมื่อวันที่ 5 เมษายน 2564 ที่ผ่านมา ทาง LG ได้ออกมาประกาศอย่างเป็นทางการว่า บริษัทกำลังจะปิดหน่วยธุรกิจโทรศัพท์มือถือ ทั่วโลกภายในวันที่ 31 กรกฎาคม 2564 นี้ครับ ส่วนสมาร์ทโฟนรุ่น LG V70 ที่มีข่าวลือมาระยะหนึ่งแล้วนะครับ ล่าสุดได้มีข้อมูลของสมาร์ทโฟนรุ่นนี้ถูกพบบน AI Benchmark โดยเผยว่าจะเป็นสมาร์ทโฟนเรือธงที่ใช้ชิปเซ็ต SNAPDRAGON 888 ของทาง Qualcomm ให้แรมมาที่8 กิกและอาจจะเป็นสมาร์ทโฟนรุ่นสุดท้ายของทาง LG ที่จะได้เปิดตัวครับ ซึ่งทาง LG จะเปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่น LG V70 รุ่นนี้ออกสู่ตลาดหรือไม่นั้น เราคงต้องรอดูกันต่อไปละครับ ถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติม ทาง IT FAST จะมาบอกกล่าวให้ทราบอีกทีครับ ตอนนี้ช่อง IT FAST สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT FAST เพียงแค่เดือนละ 20 บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ
ก่อนจบคลิปนี้ฝากกด Subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ